สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้ ก็
กิน
ตำตีนไก่ค่ะ
ตีนไก่
ตำตีนไก่
ใส่เห็ด
ก็มีสะตอค่ะผักก็บ่มีหลาย อันนี้เป็นสะตอค่ะ สะตอมันเป็นสีนี้เพราะว่าเรา แช่ห้องฟรีซไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาแกะกิน มันก็เลยสีจั่งซี้ค่ะ ค่ะก็มีขนมจีนไป กินแม่ นี่ขนมจีน อืม ตีนไก่ค่ะ อืมสะตอ ขนมเส้นยืดเอา
อืม ก็ พวกตีนไก่เปื่อยดีขนาดเลย
อืม ได้แล้วค่ะ ขนมเส้นอะ เดี๋ยวแบ่งขนมเส้นมาฟังนี่นะ อืม เปื่อยๆค่ะ มาเด้อค่ะตำตีนตอนบ่ายๆ เป็นไงแซ่บเลยเนาะ
แซ่บ ผักใส่ขนมเส้นใส่ <laughs>
เผ็ดเหรอ
อืม
บ่เผ็ด
กูใช้ตำบักหุ่งพอดีตัวซั่วใส่
อืม ตำพริก
ซั่วตีนไก่
ตำพริกแห้งค่ะ
<laughs> อืม
อืม
ผักข่าใหญ่
อืมจะจ่อ เปื่อยดีดีค่ะเนี่ย
พอดีกับง่วงนอน
อืม
กินเผ็ดๆกันน่ะ อืม
เปื่อยๆเลยค่ะ
อืมค่ะอืมตีนไก่เปื่อยอืม
ขนมเส้น
อืมดอกไม้แห้งเบิดแล้งคักเนาะ
เชียงรายแล้งค่ะ เอ้ยบ่คือทางอีสานหรอกค่ะ ตอนนี้ อีสานฝนตกบ่ค่ะ อาจสิตกดี เทื่อละเส้นบ่ค่อยมีเส้น แต่ตีนค่ะเน้นตีน ตีนเปื่อยๆ
อืม นี่ลาวใส่ผักอันนี้มันแซ่บ
กิน
อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีตั่วกินผักสด
อืม เปื่อยดีดีค่ะ อืม เดี๋ยวหาตอนบักหุ่ง ติดมือหน่อยหนึ่ง
อื้อ ใส่เบิดนั่นล่ะมันจั่งกินได้แซ่บ มื่นหน้ามื่นหลังหมู่จับม้วนใส่ปาก มันจั่งบ่ม่วน อื้อ
กินเลย ปีนี้ก็บ่รู้ว่าข้าวสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ สิได้บ่ล่ะยาย
อืม คันมันตกห่างห่างเดือนละเที่ยสองเที่ยก็สิได้เกี่ยวอยู่ อืม เดี๋ยวสิเบิ่งรอเบิ่งเดือนสิงหาน่ะ
อืม ตกบ่ติ
อืม ใบเหี่ยวใบหันหมด
<laughs> บ่ท่าค่ะ
บ่ใส่ปุ๋ยก็บ่กล้าใส่ ย้านมันตายมันร้อน ดินร้อน
อืมเปื่อย มันเปื่อยทั้งมันค่ะ
มา กินสมอ้วนนี่ <laughs>
นมเส้น ผักกระเฉด อืมเออจำมัน ฮะ ตก
คือจั่งสิแซ่บตั่ว
อืม อ้าว
เปื่อย
จอกระเด็น แช่ไว้กินโดนๆเนาะค่ะ สะตอเนี่ย แช่ใส่ห้องฟรีซเลยค่ะ แพ็กใส่ถุงแล้วก็แช่แบบนี้ล่ะค่ะ
มันเย็นเนาะ
อืม
เย็นเปียกมันดำจั่งซี้ก็แซ่บอยู่
คงสภาพค่ะ
เอามันโดนไว้เนาะ
ข้างในบ่เป็นหยังค่ะนี่คงสภาพ
อือ
เริ่มเผ็ดแล้ว เผ็ดเริ่มมาแล้วค่ะ เดี๋ยวก้มก่อนบัดนี้
กินตำบักหุ่ง
เนี่ย อืม ต้นบักหุ่ง อืม กินตีนมัน อืม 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 เผ็ดกินกับขนมเส้น แซ่บค่ะ มันค่ะ อ้อบ่มีลมเลย เพิ่งเผ็ดค่ะบัดนี้ ลมก็บ่มาค่ะ ร้อน <laughs>
เฮ้ย พอดีล่ะบ่เผ็ด <laughs> อืม
อืม กับสะตอ เผ็ดบ่
โอ้ย ผักอันนี้คือบ่กลับ
หึ ผักเผ็ดเริ่มมาละ ตายละตายละ เผ็ดเริ่มมาแล้วค่ะ พริกแห้ง เป็นศิลา
อืม ผักใช่ ใช่ พอดี
แม่ปลูกไว้ค่ะเนี่ย
<chuckles>
ปลูกใส่กระถาง
ปลูกใส่ถังไว้ <chuckles>
ปลูกไว้กินค่ะ
ปลูกใส่ถังไว้จั่งซี้ล่ะมันได้กินมันจั่งบ่ได้ลงเก็บหนองน้ำใหญ่ <chuckles>
อืมต่อ
ลงถังน้ำใหญ่บ่ได้เดะ มันยาหลาย
ค่ะฉีดยาหลายค่ะคุมื้อนี้
อืออันนี้เราปลูกใส่ถังเราก็ใส่น้อยน้อย ปุ๋ยบ่ใส่หลาย
อืม ดีป่ะ
อือ พอแล้วจะอิ่มแล้ว
ต่อ อืม
หือ อือ มันเบิด
พูดราคาสองขา
จ่งไว้เสียดาย
ตำแล้วค่ะ
อืม
กินหมดเลย อ้าวบ่ได้เอาช้อนมาได้สุด สีมันมุน
ว่ามองใส่ก็เลยบ่ปาก
อืมอืมเพิ่นขา
เอ้า
เบิด
อิ่มแล้วน่ะ
อืมพอดีต่อเบิด
มากินโลด นั่งเบิ่ง <chuckles>
อืม อืม
ขาเดียวเพิ่นก็น่ะม่วนจ้ะ อือ อือ
เฮ้ยกินเบิดค่ะ
<chuckles>
เจ้าที่มา
ค่ะ <chuckles>
พอดีแซ่บๆค่ะ ตำหลายก็กินบ่เบิดค่ะ
เอาส่ำนี้พอดี
อืม แซ่บๆ แซ่บขนาดค่ะ มื้อนี้ก็เบิดแล้วเนาะค่ะ
อืม กินอิ่มแล้วจ้าบัดนี้
มื้อนี้ก็ ลาละค่ะ แล้วพ้อกันใหม่เนาะค่ะ คลิปหน้า ว่าเราสิมาเฮ็ดหยังกินอีกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า